สวัสดีค่ะอยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ เราก็ มาดู ข้างใน โป๊ะแตก ใส่กางเกงยีน โฉมหน้าของสาวงามเมืองสรินนะ งามบ่ฮะงามอยู่ ตอนนี้กำลังเก็บของนะคะ พร้อมที่จะไป
เคยใส่
พร้อมที่จะไปถ่ายนะคะทุกคน
ต้องมาเปลี่ยนผมตั้ง
อันนี้ทำไมมันเป็นแบบนี้
แล้วก็หายไปเลย
อะไร อ๋อมันเป็นอย่างนี้แหละค่ะเดี๋ยวไปเย็บ
บอก อยู่กับทีมงานพรีเวดดิ้งนะคะของแม่ย้อยนะคะทุกคน
แม่จะไปวัดหลวงปู่เฮงเนาะ
ไปเฮงใช่ไหม
ใช่
เฮงก็มี
เออแกตึงสว่างดูนะ ดูก่อนว่าเข้ากับหลอนป่ะ ถ้าต้องมองบนเหมือนคิตตี้เลย
ได้จน
ชอบถ่ายรูปแล้วมองบนเหมือนคิตตี้อ่ะ
เนาะไม่ได้นะ
สวยค่ะ ตรงคางตรงเนี้ย
ใช่ไหมแม่
ฝั่งตั้งนั่นแหละค่ะ
เทาอ่ะคุณมีสีเทาพาสเทล
อีแก้มถือกระเป๋าขึ้นมา
คือมีเขียวพาสเทล
อืม
สวยทำตัวตรงๆสิอย่ายืด
แบบสิ present หน่อยเออ
เก็บผ้าด้วยดูผ้าตกอ่ะ
ตรงนั้นบอกหัน
โอ้ดูไปยืนตรงรถตรงแดดจ้าๆนะ
เดี๋ยวรองเท้า ใส่รองเท้าใส่รองเท้าอะไร
รองเท้าส้นสูงเลย
อ๋อค่ะ รองเท้าส้นสูงเลยนะคะ
ยายาอยากอยู่หน้ารถ
หน้ารถเตะมันลง
เดี๋ยวค่อย
กลับรถมาสิ
ไม่เดี๋ยวค่อยไปถ่ายอยู่ที่อื่น
ก็จะไปถ่ายที่ วัดหลวงปู่เฮงนะคะทุกคน
ล้อเลิกสไตล์
อยู่อย่างนี้บอก
<laughs>
ได้ไหมนี่ได้ไหม
ได้
ลากเนี้ยงจับข้างหลังด้วย นั่นแหละ ผาดบ่า
แต่งก็คือ ทำไมคือกระเป๋านี้ ต้องเป็นโปรไฟล์นะ
แล้วก็เตรียมตัวไปวัดหลวงปู่เฮงนะคะ
เบิร์ม
<laughs> ไปยืย แต่เราก็จำเดินทางไปนะคะ สาวนุ่นก็
อันนี้ก็ได้อยู่นะเห็นไหม
แล้วเฮาก็มาถึงวัดนะคะ วัดหลวงปู่เฮงเนาะอู้แม่ แม่
แต่ยืนถ่ายเฉย
ปฏิทู บอมันคือสูงแท้จักนิ้วนี่
5 นิ้วเอง
5 นิ้วเองว่าสั่นโอ้โหขาสั่น เราก็มาอยู่วัดหลวงปู่เฮงนะคะ โอ้แกกำลังสร้างอีกเนาะ ดูอะ สวยมากเลยครั้งแรกนะหนูจะบอกว่าหนูครั้งแรก ในรอบ8 ปี
ใช่ไหม
ใช่ค่ะที่หนูมาเข้าวัดนี่ หนูไม่เคยเข้าหนูขับรถผ่านเข้าช่องจอมเฉย
เพราะแต่ก่อนก็ขับรถผ่านแล้วเห็นเขามาโพสต์เขามาถ่ายรูปพญานาคนี่แหละ
ๆอ๋อ
แล้วเขาโพสต์ว่าวัดหลวงปู่เฮงเอ๊ะฉันมาช่องจอม88 รอบแล้วฉันไม่เคยเห็น
<laughs>
มาหรอกก็แวะเข้ามาดู วันนั้นแวะเข้ามาก็บูชาไปหนึ่งองค์
จ้า
500กรุบกรุบ
จ้า ตากล้องล่ะ
นั่นแหละไม่รู้เขาไปอยู่ตรงไหนกัน
เอาโทรกิงกังแหม่ฝนสีมาก่อนได้นี่
นั่นแหละเลย
อ่ะหนูลุกสิ
หนูลูกสิลูก โอ้โห
เย็นเราทำ
ไปยืนถ่ายเฉยไง
ไม่ขอเสียง
จัดเตรียมความเรียบร้อยนะคะ โอ้ ฟัง
อยู่ไม่ได้นานแล้วไปประกวดไม่ได้นะเนี่ย
เออเนาะ ยอมใจคนประกวดจริงๆดิ
เออ
ประกวดไม่ใช่แค่นี้นะ
ปรากฏ9 นิ้วค่ะ
แต่ถ้าประกวดเวทีใหญ่จะแค่นี้แหละ
หรอ
แต่ถ้าเวทีบ้านนอกเราอะ 9 นิ้ว12
อกตรง
นิ้ว
ไหล่พึงหลังตรงอกพึงหลังพาย
กดหน้าลงนิดนึงเออประมาณแค่นี้เองสวยเห็นไหม
โมแมนไหมกดนะ อ่า5 4 3 2
อ่า
เอากล้องเขา
เอาดอกบัวหรือมาลัย
เอากล้องเขาบอ
อันนี้
ดอกบัวดอกบัว
อุ้ยทำไมไม่บอกหนูจะได้เอาดอกบัวที่มันเก็บเมื่อวานมา
บอกน้องด้วยว่าจับยังไง
เอา กดยังไงอะ
เดี๋ยวรอช่างกล้องก่อน
รอกล้องก่อนไม่ต้องรอ
แล้วเวลาถือก็ถือประมาณแบบ นี้
เนี่ยเลื่อนยังไง เลื่อนสิ
อืม
เออนั่นแหละ
เอาตรงไหนคะเอาในโบก
นี่สวยพญานาคไม่สวย
เอาเดินสิเหนื่อยยังเดิน
บอ
อาจจะถ่ายรูปนะคะ
ไม่ถ่าย
5 4 3ยืนดีๆ กดหน้าลงอีกเนาะหนูว่าเนาะ
ใช่อีกนิดนึง
อีกนิดนึง
แล้วหนูยืดตัวขึ้น
เออยืดขึ้นแล้วก็อกพึงผาย5 4 3 2
กางแขนออกนิดนึงเออ
นั่นแหละ แบบขี้แห่มันเปียกอะความหมายว่าขี้แห่มันเปียกแองขี้เหี่ยว <laughs> รู้จักไหมรักแร้มันเปียกแล้วเรา
เอา
เออนั่นแหละนั่นแหละ1 2สวยค่ะ
คุณไม่เคยถ่ายรูปเหรอ
เอากันในลาซ้อมไว้วันนี้งานเจ้าของจริงใจสิบ่ได้บอกเนาะ
ลูกนี้เอาคู่เล็กมาให้ดีกว่า
ได้อยู่
ดูนะคะถือเอาน้ำมีละ
ไหนเขาอยู่ถึงเขาไปถึงไหนนี่
ไม่เอาแป้งไอ้หลายๆช่องออกให้หน่อยกับพับ
โทรสิ อันนี้ก็เป็นดอกบัวนะคะของจริงและของปลอมได้
ของปลอมค่ะ
ของปลอมเขาคืองามแท้ดอกอันนี้เหมือนจริงจริงๆอ่ะอันนี้เนี่ย เราก็จะให้น้องถือนะคะ แต่ตอนเนี้ย เราต้องแข่งกับฝนว่าขับมาลงเม็ดตอแตะตอแตะหน่อยหนึ่งแล้ว
ลงแล้วเนี่ย
แต่ตากล้องเราก็ยังมาไม่ถึงนะคะยังขี่น้ำก้นกันนะ
นั่นแหละ
เราก็ขี่ซ่าแท้
ปกติฉันไม่เคยขี่ช้าหรอก
กระจังว่าหนูว่าสละ เราจะถ่ายกับคู่ จาก <laughs> คู่พญานาคนะคะ ฝั่งนี้นะคะอีกฝั่งหนึ่งแกก็ยังทำอยู่นะคะ ถ้าเสร็จสองฝั่งเราค่อยมาถ่าย <laughs> ถ่ายอีกนะคะ มดตอม เตรียมความพร้อมนะคะทุกคน สวยงาม ตามท้องเรื่อง กระเบื้องแตกนี่จะเบื้องแน่พี่น้อง มันอยู่ทั้งหัวจังสีเลยได้สิบ่ให้เฝ้าได้จังใดเนาะ อุปสรรคของการถ่ายรูปของเราก็คือฝนนะคะ
อุปสรรคตอนแรกก็คือไฟดับ
อุปสรรคแรกก็คือไฟดับอุปสรรคที่สองเนี่ย อากาศมันเริ่มเย็นวิวีวิวีมาแล้วนะคะ แบบเราเหยียบมาเป็นเหยียบนะคะทุกคน
วัดบ้านด่านนะ เออวัดหลวงปู่เฮงน่ะ เออก็มึงอยากมานี่ไม่ใช่บอก
เออ
เออ location บอกได้เลย
ตลาดช่องจอมนะข้างตลาดช่องจอม
มาเติมน้ำมัน
อ๋อค่ะ
รถน้ำมันหมดก็เลยต้องเข็นนะ
จ้ะ
กลับมาก็เลยนี่ เยอะไปไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดู
ไม่เยอะหรอกนะว่ามันโล่งตั้งแต่แรกอะ
เขาใส่ไงวะ
ฉันกลายเป็นคนขาวขึ้นมาทันที
ใช่ <laughs> ขาว
มันไม่เข้า มันไม่เข้า
มันจะดูเยอะไปไหมล่ะ
เออไม่ต้องหรอกมั้ง
แค่ใส่แค่ถือดอกบัวนี่ก็สวยแล้ว
เดี๋ยวเอากล้องนี้
อยากได้ดอกนี้
อากล้องไหนนอทีนี้อากล้องหลอกตากรรมการนะคะทุกคน <laughs> เอาถึงขาไหม
อืม
โอเค
นี่ถ่ายตรงประตูโบสถ์ตรงนั้นอะ
ออกไปถ่ายในโบสถ์ดีกว่า
เออมาเดินเดินเนี้ย
ตรงนี้ก่อน
เดินแบบไหม
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
มา
โอเคสวย สวยงามอลังอลังมาก
ไม่ได้ยินเสียง
รู้สึกจะเดินยากนะคะดู
มันหลวมไง
<laughs> ใช่ค่ะ
คน
คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะทุกคนกด subscribe ช่องสาวโบสายลุย <laughs> ดูท่าเดินนะคะ
จะลำบาก
<laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ